สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิงนะคะ ย่าหนิงจะพามาดูไอ้นี่ รถเจ้าหน้าที่ ตำรวจมาอะไรคะ มาดูนะคะ มาที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ นี่นะคะ ท่าน สารวัตรมั้งเนาะ
เป็นไงยูทูบก็เยอะเนาะป้าแตน
สวัสดีค่ะ
ไหนไหน
สวัสดีค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคถ่าย
ไม่ต้องถ่ายนะตอนไม่ได้
อ้าว
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายลบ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 
เอา
ไม่ให้ถ่าย
ผมไม่ถ่ายใกล้ๆอ๋อไม่ให้ถ่ายใกล้ๆ
ไม่ไหนได้ไม่ถ่ายใกล้ อ๋อโฆษณาเกิน โฆษณาเกินจริงของมาริพิษ
อืม โฆษณาเกินจริงของมาริพิษ
อันนี้หมายเข้าไปแล้วนะครับจัดการต่อที่ ไม่ต้อง
เออบ่าวหอมสีดอน22
เขาประกาศขนาดนั้น
รู้แล้ว รู้แล้วของบ่าวหอมนะเออวันนั้นน่ะเห็นแล้วรู้แล้ว
22ไง
22 ใช่
ของมาริพิษของทางมาริพิษโฆษณาเกินจริงนะครับ
ใช่ โฆษณาเกินจริง เออใช่
แต่ทนายรับรู้แล้วเนาะ
อืม
มาให้หมดก่อนนะป้าค่อยเซ็นนะครับ หรือจะไม่ต้องเซ็นก็ได้นะครับมันจะรอทนายก่อนก็ได้
เอาไว้ ทนายก็ได้
ไม่ต้องเซ็นหรอก
ไม่ต้องเซ็นนะป้างั้นให้รอทนายนะครับ
ป้าไม่ต้องเซ็นหรอก เพราะไม่ได้เกี่ยวกับป้านี่
ก็เก่าเนาะ ค่อยอะไร เจ้าโทร จริงถ้าเจ้าเตรียมถ้าโทรแล้วกับทนาย ให้ทนาย แต่ว่าเจ้าโทรประสานเพิ่น
ของบ่าวหอมสุริยันโฆษณาเกินจริง หมายเรียกมา
เออ
เรื่องให้ทนายไปแล้วไม่ใช่ครับป้าแตน
เราโทรหาข่อยอยู่ก็นั่นน่ะเพราะว่าโทรหาอยู่เราว่าเขาบ่เห็นแต่ว่าเราสิมาอีกอยู่เมื่อไหร่บ่เราสิมา
ต้องรอทนายก่อนนะครับเราจะไม่
บ่ได้ไปอยู่เราว่าเราถ่าอยู่ก็นั่นเราถ่าอยู่บ่เห็นเรา
อืม
โทรหาคุณรัชนีเลยนะป้ากำลังเอาโทรศัพท์โทรหานะครับ
แต่ว่าเราสิมา หมายนะก็เกี่ยวกับบริษัท พวกนะ
รถตำรวจสพตกกตูมบ้านเรานี่แหละค่ะ
เพราะว่าเราบอกให้ทนายเราไปเฮ็ด
สพตกกตูมของบ้านเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เอาใบหมายเรียกมาให้บ่าวหอม
โทรหากันก่อนล่ะ
ที่โฆษณาเกินจริงของมาริพิษของบ่าวหอมนะคะ ที่วันที่22นะคะ
ไปแล้ว
เอาหมายมาให้ป้าแตน
ใช่
ค่ะ
เดียวกัน
อันเดียวกัน วันนั้น
ซ้ำๆกัน
อันเดียวกัน
รับรู้แล้ว
ซ้ำกัน
ไปรษณีย์มา
ของมดิพิษ
เดียวกันนะคะ ไม่ค่ะเพราะว่าบอกว่าให้ทนายกระจายไปแล้ว ลูกค้าจะไปเรียกตอนรอบ
ป้าก็ไม่ได้เซ็นอะไรครับ รู้สึกว่าเอกสารที่เตรียมมาแล้ว ที่มาให้นะก็ ป้าไม่ได้มอบ
เขามีหมายมาแล้วครั้งหนึ่งของบ่าวหอมที่โฆษณาเกินจริงนะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาอีก บ่าวหอมโฆษณาเกินจริงของชาไม่ได้พิษนะคะ ที่ชาไม่ได้พิษ นะคะ
ทีนี้เจ้าที่มันมีหมายมาวันที่2เก่าค่ะจะมีเอาได้ใบมาบอกค่ะ
ของบ่าวหอมนี่แหละค่ะบ่าวหอมนี่แหละ <laughs> โฆษณาเกินจริงก็มีหมายมา ของชามันทิพีช นี่ค่ะ
ธนกิจ ธนกิจ คุณดี
เรื่องวันที่22นี่แหละค่ะ
เพราะว่าจะรับเงินไว้เลยนะ เจ้า หมายความว่าส่วนเจ้าไป เจ้าไปไทย เราอย่างเดียว ที่บ้าน มา
ก็คือกำลังคุยกับป้าแตนอยู่นะคะ ว่าจะเซ็นหรือไม่เซ็น
เป็นรับหมาย
ค่ะมือใช้ก็ได้
อันไหนก่อน
มันแค่รับ
หมายก็ว่า
เซ็นรับหรือไม่เซ็นรับ
ทนายเจ้าต้องเอาตัวนี้ไป
เพราะหนูให้ไปแล้วไง
ให้ไปแล้วตัวนั้นนี่ครับตัวเดียวกันนี่แม่นป่ะ ตัวเดียวกันนี่
เดียวกันค่ะ อนุเส้นนี้ต้องไปค่ะคือว่าเลื่อนอะไรไม่ได้
อ๋อมันจะเป็นเจ้ามอบให้ทนาย
ใช่ค่ะ
ทนายตัดสินแทนเจ้า
ก่อนที่เขามาเขาก็ส่งไปรษณีย์มาให้แล้ว
มอบเรื่องให้ไปกับให้ทนายแล้วเรื่องของชามาดิพีช ที่โฆษณาเกินจริงก็
ทนายก็รับมอบอำนาจจากเจ้า
ได้ไป นี่
มอบอำนาจไปกับทนายแล้ว
ใส่มาให้ที่ใหม่ก็ได้ ให้
เดี๋ยวได้ ก็ต้องมากันได้เพราะว่า
เป็นหมายซ้อน
เรื่องโฆษณาเบาหอมโฆษณาเกินจริงของชามาดิพีชนะคะ
เขาก็สร้างความวุ่นวายให้เราเลยเพราะว่า ใช่เขาแจ้งสอนอนี้เขาแจ้งสอนอนี้อะไร
แจ้งซ้อนกันยังไง
ประมาณนั้น
ก็แจ้งซ้อนไง
เออจะมีการ
เข้ามาแล้ว
แจ้งซ้อนกันแล้วก็ใบก็มาคนละที่ที่
ออนะออนะ
โอเคเข้าใจครับ
ใบตัวนี้ก็มาใบนั้นก็มาของทนายก็มา
เพราะมันมาเป็นไปรษณีย์ให้แล้วครั้งนึงแล้วเราก็รับรู้แล้ว ทนายเขาก็รับรู้
เหมือน ครับ
แต่ก็ยังมาอีก
ทำอะไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับทนาย หมายนางสมหมายชัยพลวิภานี่
อ่า
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วไม่ถามมา
ผม ส่งมาครั้งหนึ่งแล้วบอกหรือ แฟนเขาเนี่ยนางสมพรนี่มอบอำนาจให้กับทนายไปขึ้นแทน
ใช่ค่ะทนายบริษัทของมาที่
ทนายบริษัทนะ อืม ได้ใช่ไหมหมายนี่ไม่ต้องส่งเนาะ
โอ้
ส่งเลย หมายอ๋อ ผู้ต้องหานี่จะมอบให้กับผู้ต้องหาจะมอบให้กับทนายไปขึ้นได้ไหม
โอ้
เพราะผู้ต้องหาต้องมาเองใช่ไหม
โอ้ คนมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยโอ้
มันเลื่อนไม่ได้เหรอคะเพราะเราไม่เคยผิดนัดเลย
โอ้ใช่ใช่
มันไม่เคยไปสักครั้ง
อ๋อเจ้าตัวต้องมาเองที่จะให้ทนายไปชี้แจงเหตุ
3,600 แล้ว
อืม
ขัดข้องใช่ไหม
แป๊บเดียว
นะครับตอนนี้หมายซ้อนนะครับเป็นหมายซ้อนนะครับ
อืม
หมาย แจ้ง
มา
ถึงสองสถานีนะครับ
อืม
กกตูมแล้วก็กรุงเทพนะครับ
ตัวก่อนนั้นเป็นกรุงเทพตัวนี้เป็นกกตูม
อ่า ใช่
โทษแค่ครับ
มันไปไม่ได้เพราะมันติดที่มุกดาหารไง
แต่ว่านางสมพรว่า
ใช่
ติดที่มุกดาหารอยู่ที่หนึ่งนะ
มันติดที่อันนี้ที่สาม เดี๋ยวทนายเขาจะโทรเลื่อนเองเขาน่าจะได้ใช่ไหมคะ
ติด ติดคดีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ติดอีกคดีหนึ่งวันที่ 22 เมษายน
22 เหมือนกันที่มุกดาหาร
ที่มุกดาหาร
แต่เดี๋ยวทนายก็จะโทรคุยอีกทีนึงอะค่ะ
เอา อ๋อเขาว่าให้ทนายโทรนัดอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
อ๋อ เป็นแฟนเลยครับแฟนชัยพลนะนางสมพรผมมาที่บ้านเขานี่แหละ ผมว่าจะส่งหมายนี่แหละ อ๋อ อ๋อจะได้อธิบายให้เข้าใจเนาะ แล้วหมายนี่ให้นางสมพรรับไว้ไหมครับทนาย โอ้รับไว้แล้วจะค่อยโทรไปประสานเอาเนาะ อืม ครับครับ อ๋อครับผมครับครับครับโอเคเนาะครับทนายเนาะครับผม
ป้าพี่จะไปไปดอกป้าคุยเรื่องทีอยู่
อยู่ตรงไหน
จ้าจ้าที่ค่ะ
ไม่อยู่ โทษมันโทษปรับโทษบ่ได้หนักเพราะ
จ้า
ว่าให้เจ้ารับตัวนี้ไว้แล้วเอาเบอร์ตัวนี้โทรประสานเล่าว่า
โอเค
มีเวลาช่วงไหนนะอันให้ทนายไปช่วงเขาว่างมาซื้อ
เพราะทนายก็อยู่กรุงเทพฯล่ะค่ะ
เดี๋ยวจังอันนั้นเอา
เดี๋ยวรู้ว่าเบอร์นี่ให้ทีมทนายคนนึงค่ะเนาะ
อืม
เบอร์นี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเจ้าเอาตัวนี้ส่วนนี้ไว้พร้อม มันโทษแค่ปรับมันโทษไม่อะไรหรอกแต่ให้ทนายโทรประสานแล้วจะไปวันไหนหรือจะหรือยังไงน่ะนะโทรประสาน
จ้ะ เพราะ ทนายให้จัดการเรื่องให้เลยตรงนั้นน่ะนะเขาบอกนะคะ
เออหรือจะเอาอย่างนั้นนะ
เพราะหนูส่งใบครั้งก่อนที่เพิ่งส่งใบมาหนูส่งให้ทางมาดิพีไปแล้ว
เออ เราไปจดคือของเราไว้กับใช่ดอกเจ้าโทรประสานเราเลยตัวนี้
จ้ะ
มนะมาสิ ชุมชน อยากป่วยเนาะ
แต่หนูจะบ่เซ็นรับแต่บ่ถ่ายรูปบ่เซ็นรับเองเลย
บอก
จ้ะ เพราะที่เหลือให้ทนายเพิ่นจัดการไปเองเนาะขอแค่เบอร์โทรคนนี้ซ้ำอีกทีนึง
เออ บอก
เอาใบให้นางไปก่อนมันหนูส่งไปให้ทางมาดิพีไปแล้ว
อืม เดี๋ยวคอยจะโทรประสานเขาหรอก
จ้ะแล้วเอาเบอร์โทรไว้
โทรประสานเรา
เบอร์โทรคนนี้ไว้ยังไง
เอาตัวนี้ไปเลย
เพราะจ้ะทางไอ้นวลคนมาเท่านั้นก็ส่งให้มาดิพีไปแล้ว
เพราะว่าเจ้าก็ต้องไป โทรประสานเล่านะนัดไปเพราะว่ามันขึ้นแค่ศาลที่คือดอกศาลปรับโทษปรับคือ
แม่ค่ะ หนูก็นึกว่าเพิ่นบอกทนายเพิ่นแล้วนะค่ะแต่เขาบอกหนูบอกหนูแจ้งไปตั้งแต่มือเพิ่นมาบางที่หามือก่อนนั่นแหละตั้งแต่2-3
แม่น
มื้อที่แล้วก็
อืม
เพิ่นมาบ้านนั่นนะคะ ก็เลยอายุให้เพิ่นแล้วของเบาหอมหมดละมีสองคน
เออมันเป็นเรื่องเคสเดียวกันนี่นะ
แม่จ้ะ
เรื่องเดียวกัน
อยู่ในคลิปของผู้นี้นี่ข้างหลังนี่นะ
อืม อ๋อของใคร
มันมาสองใบเลยมาว่าหอมเพราะว่าจะส่งไปให้เขาแล้ว เดี๋ยวให้เพิ่นประสานที่หนึ่งค่ะ
ผมก็ เซ็นมอบให้หมดแล้วนะครับ
เอาจริงก็ใกล้วันแล้วเนาะมันใกล้วันแล้วก็คงจะให้ประสาน
เออเออเออ เอาไปยังนะเนาะ
จ้าจ้า
เจ้าโทรประสาน
ค่ะ
เราเด้อ
โอเคค่ะ
สารวัตรอันนี้นะ
จ้า
เพราะว่ามันคดีว่าอะไรนั่นน่ะ
สารวัตรคือม่นจิตครับผม
อืม
โอ้ยหาว่าอะไร
คือม่นจิต
เออเออเออ
คือผู้ที่มาสู่
คุณดีเออ
จ้าเนาะมานะมานะ
นี่ค่ะคือนี้ก็คือตำรวจเอาหมายซ้ำเนาะห
มานะมานะไปมานะสิทธิ์ มานะสิทธิ์นะ
มายที่มาจากกรุงเทพตอนนั้น
แล้วใครโทรประสานเราอีกอยู่
เอามาให้ เอามาให้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คือทนายเอามาให้ครั้งหนึ่งแล้วเป็นของบ่าวหอม
ลุงพลไปทางไหน
แต่ก็นี่ก็คือของสปตกกตูมอีกเป็น พอดีถือว่าซ้ำกันนะคะงั้นคลิปนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ